ธัญญ่าปลื้มโชคสองชั้น เล่นหนังเลิฟเลยร้อยหนึ่ง ได้บทโชว์พัฒนาฝีมือที่สุด แถมขึ้นแท่นเป็นนางเอกประกบตลกชื่อดังหม่ำจ๊กมก ถึงจะเคยผ่านงานแสดงทั้งภาพยนตร์และเคยรับบทนางเอกมาแล้ว สำหรับนักร้องลูกทุ่งหน้าคม ธัญญ่าอาร์สยาม ถือเป็นครั้งแรกที่ได้โชว์ฝีมือการแสดงมากที่สุด ถึงกับเอ่ยปาก เป็นหนังที่เธอภูมิใจมากที่สุด แถมยังได้มีโอกาสร่วมงานกับซุปตาร์ตลกมากฝีมือ ที่เธอนับถือมากที่สุดอย่างหม่ำจ๊กมกอีกด้วย ธัญญ่ากล่าวว่าตอนที่รู้ว่าตัวได้เล่นเรื่องนี้ ธัญญ่าดีใจมาก ที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเห็นผลงาน แสดงละครและหนังมาก่อน เป็นนางเอกมาก็แล้ว แต่เรื่องนี้ เลิฟเลยร้อยหนึ่ง ถือเป็นเรื่องแรกที่ได้รับบทเป็นตัวเดินเรื่องเลย ทำให้ธัญญ่าต้องทำการบ้านหนักขึ้น เพราะไม่อยากให้น้าหม่ำและผู้กำกับต้องผิดหวัง บทแพทค่อนข้างมีอะไรให้เราได้เล่น ดราม่าเยอะกว่าเรื่องอื่นที่ธัญญ่าเคยเล่น การได้มาเล่นเรื่องนี้เหมือนเป็นโชคสองชั้นของธัญญ่าเลย เพราะนอกจากจะได้บทที่ดีแล้ว ยังได้ร่วมงานกับน้าหม่ำด้วย โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ถึงแม้จะเป็นการเล่นหนังกับน้าหม่ำจะไม่ง่ายเลย เพราะมีมุกตลกตลกตลอด แต่หนูก็เข้าใจมุกของน้าหม่ำทุกอย่างนะ เพราะโตมากับมุกน้าหม่ำค่ะ